ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง เอามื้อนี้ มาสรุปกันนะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งงวดที่แล้วหันกระลุดไป อ่าลุดไปหลายสำนักกันพี่น้อง วันนี้แอดจะรวมสำนักรวมหวยดัง อ่าหวยจะอ่านหวยอั้นหวยดังพี่น้องที่ครับผม เอามาเบิ่งกันพี่น้องของวันที่ นะครับของวันที่ วันที่ วันที่หนึ่งนะครับผมวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกหกกันเด้อพี่น้อง หวย ดังหวยอั้นทั่วไทยพี่น้องที่ครับผม หวย นะครับผม หวยดัง หวยอั้น ทั่วไทยนะครับผม เอาไม่ต้องไปเบิ้งไกลหรอกพี่น้องที่ครับผมมาเบิ้งในคลิปนี้ นะครับผมจะเขียนตัวน้อยนิดนึงเพราะว่ามันหลายคนนะพี่น้องเนาะ อ่ะ หวย เขียนตัวน้อยนิดนึงก็คงจะพอเห็นกันอยู่หรอกเนาะพี่น้องพี่ ก็คงพอจะอ่านออกกันอยู่ นะครับผม เอา พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม จะเอาเป็น อ่ะคนแรกอ่ะคนแรกมาเบิ่งพี่น้องสิครับผม แอดจะเฮ็ดจังซี่พี่น้องเดี๋ยวหาไม้บรรทัดไม้บรรทัดหายไปใส่เนาะพี่น้องที่
ว้าย
เอาครับพี่น้องแอดจะเฮ็ดจังซี่มันค่อยสิเบิดทุกอาจารย์นะพี่น้องเนาะ แอดจะทำขั้นกลางกันนะพี่น้องที่ครับผมมันค่อยสิเบิดทุกอาจารย์นะครับผมเพราะว่า จะสรุปกัน เจ็ดอาจารย์พี่น้องที่ครับผมเจ็ดอาจารย์ นะครับผม เลขที่อาจารย์ดังๆกันพี่น้องสรุป หวยดังหวยอั้นทั่วไทยนะครับพี่น้องของวันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่ง ของ อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก หวยดังหวยอั้นทั่วไทย อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมาเบิ่งแอดจะเอามาสรุปให้ เอฟ ซี กัน อ่าเบิ่งกันทุกงวดทุกงวดนะครับเนาะ เอาเอาเป็นผู้แรกก็ได้พี่น้องผู้แรกของ อ่าผู้แรกของอ่า เอาเจฟองเบียร์ก็แล้วกันพี่น้องที่ครับผม เจ นะครับผม เจฟองเบียร์นะครับ เจฟองเบียร์ เอานี่ครับผมเจฟองเบียร์กันเด้อครับเด้อ นะครับผม เจฟองเบียร์ให้มานะครับผม ให้มาเลขสามตัวเด้อพี่น้อง ให้มาเลขสามตัวมีห้า สามแปดนะครับห้าสามแปด เลขสองตัวนะครับผม เลขสองตัวเจ๊ฟองเบียร์ให้มา แปดสาม แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดหกครับผม นี่ครับคือเจฟองเบียร์นะครับผม หายมาสำนีเด้อพี่น้องเด้อ เจฟองเบียร์กันนะครับผม อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวให้จะครับเป็นลอกๆไปของแต่ละคนนะพี่น้อง จะบ่ได้ไล่ตานะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี จะไม่ไล่ตานะครับผม สำนักแรกผ่านไปแล้วพี่น้องที่ครับผม มาดู ที่สองนะพี่น้องที่ครับผม ที่สองก็คือแม่น้ำหนึ่งนะพี่น้องที่ครับผม เลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับผม โอ้ยเนาะฮะ แม่น้ำหนึ่งหนึ่งนะครับผม แม่น้ำหนึ่งนะครับผม อ่ะแม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งให้มานะครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องที่ครับผมจะฟ้าหลุดปุดปุดขั้นลูดไปแล้วอาจจะบ่เห็นแต่ละคนเบิดสุคน แม่น้ำหนึ่งให้มานะครับผม งวดนี้ให้มา เลขว่าไม่เลขสามตัวครับมีเจ็ดห้า นะครับผมเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ให้มาซ้ำนี่พี่น้องที่ครับผม นี่คือแม่น้ำหนึ่งนะครับเนาะ เอาที่นี่มาเบิ่งต่อไปอีกพี่น้องที่ครับผม จากแม่น้ำหนึ่งแล้วนะครับผม อ่ะให้เป็นล็อกๆไปให้เป็นแต่ละท่านไปนะพี่น้องเนาะ แม่น้ำหนึ่ง ให้เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับผม ทีนี้มาเบิ่งกันนะครับผม มาเบิ่งกัน ของอาจารย์ อ้อ เก้าแปดนะครับผมเก้าแปดผ้ารวยนะครับผม อ่าเก้าแปดผ้ารวย นะครับผม อ่ะเก้าแปดพารวย ให้มากะเบิ้งจับตาเบิ้งแล้วพี่น้องเอาแอดจะคัดเอาแต่อาจารย์ที่เด็ดๆกันให้พี่น้อง เอฟ ซี กันครับผม อาจารย์เก้าแปดให้มานะครับผมเลขสามตัวนะครับเด้อ เลขสามตัวก็ สามศูนย์แปดนะครับผม สามศูนย์แปดถ้าเลขสองตัว อ่าเลขสองตัวก็ นะครับผม เลขสองตัวก็มี ศูนย์แปด นะครับเจ็ดเก้านะครับผม เจ็ดเก้า นะครับมี ศูนย์เจ็ดนะครับผม ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้า หนึ่งพี่น้องที่ครับผมนี่ครับผม นี่คืออาจารย์เก้าแปดเด้อพี่น้องที่ครับผม ให้เป็นล็อกๆไปนะครับผมเลข นะครับผม เอาทีมาเบิ่งกันพี่น้อง อ่ะ ให้เป็นล็อกๆให้เป็น ท่านๆไปเด้อพี่น้องเนาะคงจะเข้าใจแล้วก็คงจะบ่สับสนกันเด้อ ต่อไปของ ของ นะครับผม ไปสามท่านนะพี่น้องที่ครับผม ไปสามท่านแล้วที่นี่ของอาจารย์เพชรของอาจารย์เพชรกล้านะครับผม เพชรกล้านะครับผม เพชรกล้า นะครับผม เพชรกล้า เด้อพี่น้องอ่ะอาจจะเขียนเคียงมือหน่อยนึงก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันบังขากล้องพี่น้องที่ครับผมเคียงขากล้องแต่ฉะนั้นก็ยังเอียงอยู่นะครับพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ของเพชรกล้าให้มาที่ตัวไหนกันพี่น้องที่ครับผม งวดนี้อาจารย์เพชรกล้าให้มาบักยางเยอะพี่น้องที่ครับผม มีแปดศูนย์สามนะครับผม แปดแปด นะครับผม อ่ะสามสาม อ่า แล้วก็หกเจ็ด เก้าเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม ห้าเจ็ดนะครับ หกสามนะครับ เก้าสาม ห้าแปด หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด นี่คืออาจารย์เพชรกล้าพี่น้องที่ครับผม อาจารย์เพชรกล้านี่ เพชรกล้าให้มา ทั้งหมดจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดคู่นะครับผม แปดสามแปดแปด อ่าสามสามหกเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหกสามเก้าสาม ห้าแปดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดนี่คือเพชรกล้านะพี่น้องที่ครับผม เอาทีนี้มาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกันต่อนะครับผมเบิ่งกันต่อเพชรกล้าผ่านไปแล้วเด้อ แล้วก็มาเบิ่งกันกับของ อาจารย์ไม้แมงเอกพี่น้องที่ครับผม สรุปทุกๆสำนักกับพี่น้อง อาจารย์ ก ไม้เอกนะครับพี่น้อง ไม้เอกนะครับพี่น้อง นะครับผม อาจารย์ไม้เอกให้มากันนะครับพี่น้องมี ให้มากันนะครับผม เลขสามตัวก็มี อ่า แปดหนึ่งเจ็ดพี่น้องสิครับผมส่วนเลขสองตัวก็มี หนึ่งแปดนะครับผม หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องหนึ่งเจ็ดนะครับผม สองแปดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้า นะพี่น้องเลขเจ็ดตัวนี้เลยเลขเจ็ดเด้อ เลขเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก และแปดหกนี่คืออาจารย์ไม้เมี่ยงคืออาจารย์ไม้เอกพี่น้องที่ครับผม อาจารย์ไม้เอกกันได้พี่น้องเด้อ อาจะฟ้าแคปหน้าจอพี่น้องจะฟ้ามีอีกอยู่พี่น้อง มื้อนี้รวม อ่าหวยดังหวยอั้นนะครับทั่วไทยนะครับพี่น้องหวยดังหวยอั้นทั่วไทยถ้าตัวใดยังบ่อั้นค่ะ เอฟ ซี ไปหยิบกันได้พี่น้องสิครับผม ไปหยิบกันได้เด้อ ต่อมา อาจารย์อุดมนะครับพี่น้องอาจารย์อุดม อาจารย์อุดมเด้อ ต่อมาอาจารย์อุดมกันนะครับ อาจารย์อุดมให้มานะครับผม เลขสามตัว หนึ่ง เก้าสี่นะครับผม หนึ่งเก้าสี่ ส่วนเลข สองตัวเพิ่นจับคู่ให้มา เก้าสี่ นะครับผม ศูนย์ห้า สามห้านี่คืออาจารย์ไม้เมงเอกเด้อพี่น้อง เห็นกันบ่ครับเห็นกันชัดเจนบ่น้อ เต็มหน้ากระดาษมุนอุ้ยปุ้ยบ่พี่น้อง อ่ะแอดจะให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ นะครับผมนี่ครับผม ทั้งหมดจะสรุปกันอยู่ ถ้าจะเขียนเป็นสองใบ เอฟ ซี ก็จะแคปหน้าจอบ่ทั่วบ่เต็มหน้ากระดาษนะพี่น้องเนาะ เอาทั้งหมดแอดจะให้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดอ้าวได้อีกผู้หนึ่งพี่น้องที่ครับผม เหลืออีกหนึ่งคนนะครับพี่น้อง คือเจนุกนะครับพี่น้องลืมเจนุกไปด้วยพี่น้อง ลืมเจนุกไปด้วยพี่น้องเนาะ อ้าว เจนุกนะครับพี่น้องพี่ เจนุกให้มาตัวใดกันนะครับ เจนุก อ่ะของเจนุกนะครับผม เจนุกกันนะครับ อ่ะเจนุก เจนุกบารมีนะครับผม บารมี บารมี มหาเฮงนะครับผม เอามาเฮงตัวนี้เฮงตัวนี้บ่เอาไว้โทษนะครับผม เจนุกมหาเฮงเด้อพี่น้องที่ครับผม ไหมางวดนี้เจนุกมหาเฮงไหมา อ่ะนะครับผม มาเบิ่งกันพี่น้อง เลขสามตัว นะครับเลขสามตัวกา อ่าเดี๋ยวจะเพิ่งแคปหน้าจอแล้วพี่น้องจะเพิ่งแคปจะเพิ่งแคปครับผม นะไหนเกนุกอ๋อนี่เกนุกมาแล้วครับผม หก สามแปดเลขสามตัวถ้าเลขสองตัวก็สามแปดนะครับผม หกแปด หกสอง สามหก นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาทั้งหมดเดี๋ยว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 จะฝากแอปจะฝากแคป ฉะนั้นนะแคปหน้าจอไว้ครับผมจะมี อ่า จะมีอยู่ เจ็ดท่านนะพี่น้องที่ครับผม รวม อ่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม รวมหวยเด็ดหวยดังอั้นทั่วไทยพี่น้องที่ครับผม <coughs> เอาคนแรกก็คือเกียร์ฟองเบียร์นะครับผม คนที่สองแม่น้ำหนึ่ง นะครับผม คนที่สองแม่น้ำหนึ่งคนที่สาม อ่ากาแฟพระรวยคนที่สี่อ่าเพชรก้า คนที่ห้าอาจารย์ไม่เมืองเอกคนที่หกอาจารย์อุดม คนที่เจ็ดคือเจนกพี่น้องเสียผม ทั้งหมดทั้งหมดนี่จะมีอยู่เจ็ดท่านเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องที่กับผม อ่าเจ็ดสำนักกัน เอาฉะนั้น เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ที่นี่พี่น้องแคปหน้าจอไว้ มักอาจารย์ไหนก็จัดกันเลยพี่น้องจัดเอาเลยนะครับผมตามจะอัธยาศัยคือตามใจชอบเลยพี่น้องสิครับผม เอาวันนี้ขอฝากให้ เอฟ ซี จงโชคดีมันมันกันนะพี่น้องวัน ที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยครับผม